ประกาศแล้วศึกษาธิการ วันเปิดเทอม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกนะครับ และก็ข่าวสารจากทางภาครัฐบาลต่างๆนะครับ วันนี้ ล่าสุดวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ ก็มีความคืบหน้าออกมานะครับ จากนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้โพสต์ภาพนะครับ เนี่ยนะครับ และ ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ณัฐพลทีพสุวรรณระบุถึงแนวทางการเปิดปิดภาคเรียนในสถานศึกษาหรือในโรงเรียนเนี่ยนะครับ โดยเวลาพัก ห้าสิบสี่ วันจากเดิม ไม่มีเวลาปิดเทอมระหว่างภาคเรียนนะครับ สำหรับรายละเอียดมีดังนี้นะครับ ก็เนื่องจากการแถลงการในครั้งที่สองในประเด็นการเพิ่มเวลาพักครั้งนี้มีการขยายผลเพิ่มเติมที่ผมได้ขอนำมาอัปเดตโดยแบ่งเป็นการเรียนการสอนแบ่งออกเป็นสองเทอม เทอมหนึ่งมีเวลาพัก สิบเจ็ด วัน และในภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสาม จำนวน สามสิบเจ็ด วัน รวมทั้งสิ้นเวลาพัก ห้าสิบสี่ วัน ถึงแม้เราจะอยู่ภายใต้สถานการณ์ไม่ปกติ แต่ก็ขอให้ความสำคัญกับการเรียนที่ครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาได้มีเวลาพักผ่อน คลายได้ไม่มากก็น้อยท่ามกลางความท้าทายของการจัดการเรียนการสอนในช่วง สถานการณ์โควิดที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนั้นขอให้ทุกท่านสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคทุกอุปสรรค เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับการศึกษาไทยการเรียนรู้นำการศึกษาโรงเรียนอาจหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเพิ่มเวลาพัก ห้าสิบสี่ วันเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือการเปิดเทอมในภาคเรียนที่หนึ่งจะเปิดในวันที่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จำนวนวันเรียนเนี่ยทั้งสิ้น สาม เก้าสิบสาม วันนะครับ และก็ มีจำนวนการหยุดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็คือวันปิดเทอมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทอมหนึ่งนะครับ สำหรับเทอมสองก็จะเปิดกันในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นระยะเวลา แปดสิบแปด วันนะครับ แล้วก็จะมีการปิดภาคเรียนที่สอง สามสิบเจ็ด วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่เหล่าบรรดานักเรียนผู้ปกครองต่างๆนะครับ ก็เตรียม ตัวนะครับว่าจะเปิดเรียนเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เป็นความกังวลต่างๆว่าจะมีวิธีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรนะครับ ซึ่งล่าสุดตอนนี้จะเป็นการเรียนแบบออนไลน์โดยส่วนใหญ่เลยนะครับ ทุกโรงเรียนนะครับ จะมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ นักเรียนเนี่ยไม่ต้องเดินทางไป พบกันที่โรงเรียนนะครับ เพราะอาจจะมีการเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็เป็นได้นะครับ และก็อาจจะมีแนวทางให้โรงเรียนเนี่ยนะครับจะมีการนัดหมายกับผู้ปกครองเนี่ยอาจจะมาสัปดาห์ละหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อลดความแออัดของนักเรียนที่มาโรงเรียนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ท่านเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวจบการนำเสนอข่าวสารนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับล่าสุดวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับก็มีข่าวดีออกมานะครับจากกลุ่มที่บอกว่าขอทบทวนสิทธิ์นะครับเตรียมรอรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตรวจสอบเสร็จภายใน สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งสำหรับมาตรการการลงทะเบียนการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับขอรับเงิน ห้าพัน บาทจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับหลายๆท่านที่ยังไม่ได้รับเงินยังไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆก็มีความกังวลว่าตนเองเนี่ยจะได้ไหมเพราะโครงการเนี่ยใกล้จะปิดแล้วแต่สถานะยังคงเหมือนเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังได้เผยว่ากลุ่มทบทวนสิทธิ์ทางกระทรวงจะพยายามตรวจสอบให้แล้วเสร็จเนี่ย ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้หากผ่านเกณฑ์จะรับไปเลยทันที หนึ่งหมื่น บาทรวบยอด สอง เดือนก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมและรอบสุดท้ายก็จะได้รับอีก ห้าพัน บาทในเดือนมิถุนายนรวมเป็น หนึ่ง หมื่นห้าพัน บาทอย่างแน่นอนนะครับ และล่าสุดจาก Workpoint News นะครับ ก็ได้มีการรายงานว่านายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงิน ห้าพัน บาทว่า ขณะนี้มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ห้าพัน บาทจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านราย สิบสามจุดสี่ ล้านคนนะครับ และมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว นับถึงเมื่อวานนี้ก็คือวันศุกร์นี้นะครับ รวมจ่ายไปทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวล สิบเอ็ด ล้านคนแล้วนะครับ และจะจ่ายให้ครบนะครับ สิบสามจุดสี่ ล้านคนภายในสัปดาห์หน้าก็คือจันทร์ถึงศุกร์หน้านี้นะครับ ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าในทุกท่านทุกคนนายเอกก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทุกทนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้รับเงินตรงนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งคาดว่าจะได้รับกันทุกคน คนที่รอคอยก็จะได้รับด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้านี้นะครับ ทั้งนี้ในส่วนของการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้น ขณะนี้พี่น้องเนี่ยยื่นทบทวนสิทธิ์มาแล้วกว่า ห้า ล้านกว่าคนนะครับ โดยกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้มีการยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยไปเรื่อยๆไปจนถึงวันที่ สิบห้า นะครับ ก็คือไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับทั้งนี้นะครับกระบวนการการตรวจสอบนะครับการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับก็จะมีการลงพื้นที่และก็จะตรวจสอบให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ส่วนการเปิดรับเรื่องร้องทุกข์นะครับ ที่ กรมประชาสัมพันธ์นั้นนะครับมีพี่น้องมาติดต่อเดินทางมา ให้ความเดือดร้อนต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับ ทางท่านธนกรจึงบอกว่าขอร้องบางคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองหรือสร้างความวุ่นวายขอให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวเพราะเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเนี่ยต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มาร้องทุกข์อยู่แล้วอย่างไรก็ตามยืนยันอีกว่าหากมีพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์และจะได้รับเงินเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ วันนี้นะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยนะครับตนยังได้รับการแจ้งจากสสพรรคพลังประชารัฐที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนด้วยว่าชาวบ้านฝากขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและท่านอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับที่ช่วยเหลือประชาชนด้วยการให้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทถึง สาม เดือนรับกันไปเต็มๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาแล้วเนี่ยก็จะได้รับข้อความบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับวิธีการตรวจสอบนะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ สาม ขั้นตอนเท่านั้น เข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วก็ขั้นตอนที่สอง เลือกเมนูตรวจสอบสถานะนะครับ ปุ่มสีเทานั่นเองนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวก็คือหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิดนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กระทรวงการคลังก็ได้กำหนดวันที่ยื่นนะครับ ทบทวนสิทธิ์ไว้แล้วก็คือในวันศุกร์นะครับ ในวันศุกร์หน้านั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวสารดีๆที่นำมาฝากกับพี่น้องกันนะครับ ก็ใครที่อยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็ รอรับเงินกันได้เลย ถ้าใครที่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้ว หรือไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ อาจจะเป็นการพูดคุยสอบถามข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ คาดว่าได้เลย คนที่รออยู่นะครับ มีโอกาสได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องกราบขอประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอน นายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้ผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ